สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศ
นางสาวโปยทอง
หน้างานหน้าประตูทางเข้านะคะ
โปยทอง
ว่าตอนนี้คนหลายหรือยังพี่น้อง
นางสาวโปยทอง นางสาวนางสาวนางนางนางเสาโปยทอง นางเสาเนาะนางเสาโปยทอง อนุโมทนาบุญกับคุณโยมนางสาวโปยทองร่วมซื้อโฉนดที่ดินเป็นจำนวนปัจจัย เท่าไหร่โยมเท่าไหร่ โปยทองนามสกุลโปยทอง นางเสาโปยทอง
ตอนนี้เริ่มขายบัตรขายตั๋วแล้วนะคะ
อนุโมทนาโยมร้อยบาท
พี่น้องคะ
สาธุกับคุณโยมนางสาวโปยทอง
บรรยากาศหน้าประตูทางเข้าเฮาค่ะพี่น้อง
ร่วมบุญเป็นจำนวนปัจจัยหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนากับคุณโยมนางสาวโปยทองขอให้ท่านทั้งหลายได้มีส่วนร่วมส่วนบุญ
วันนี้ก็ เดี๋ยวพามาดูก่อนนะคะว่าวันนี้
ด้วยกันในครั้งนี้ขอให้คุณโยมสาวโปยทอง
บัตรจำหน่ายในราคาเท่าไหร่นะคะ
อยู่ภาคเหนือก็เป็นเจ้าของสวนลำไยเด้อคุณโยมสาวโปยทองอยู่ภาค
วันนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยบา ท
ใต้ขอให้เป็นเจ้าของสวนยางพาราอยู่ภาคอีสานขอให้เป็นเจ้าของที่นาวางแถวที่ดิน
บัตรผ่านประตูหนึ่งร้อยนะคะ วันนี้ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดค่ะ
ให้มีที่อยู่ที่กินตลอดไป
บัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อนุโมทนา
เด็กกี่บาทคะหกสิบบ่ห้าสิบ
สาธุ
เด็กหนึ่งร้อย
สาธุเจริญพร
อ๋อ อ๋อ ไม่วัดสูงเหรอ
วัดความสูงครับ
เนอะ สูงเลยนี่ก็ห้าสิบ
สาธุสาธุ
ครับนี่ประมาณนี้แหละครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหาร
บรรยากาศร้านค้า จะพาไปดูบรรยากาศร้านค้าก่อน
มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารสหแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารพรานด้วยเออ เจ้าหน้าที่อปพลด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยด้วยวันนี้ หลายร้อยนายฉะนั้นก็เรามาร่วม
ร้านแรก
ดูในความเรียบร้อยด้วยกันขอบคุณทุกท่านทุกคน
ขายอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะคุณแม่
ทุกหน่วยงานที่มาช่วยกันให้งานของเราได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีฉะนั้นท่านทั้งหลายที่มีจิตศรัทธา
ขายอะไรคะเนี่ย หมูปิ้งหมูไก่ย่างส้มตำใช่ไหม
เดินผ่านไปผ่านมาอยากจะมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
คือกำลังได้ดังไฟค่ะ
ก็ขอเรียนเชิญเจริญพรผู้มีจิตศรัทธาด้วยกันนะโยมนะ
สรุปคนดังตัวเนี่ย อ่ะ
เข้ามาในจุดนี้ท่านทั้งหลายสามารถ
ขายดีขึ้นมาเดี๋ยวจีบโอ้เดี๋ยวดังไหมอ่ะ
มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน
นี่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 
กับเราได้
ไก่หมูปิ้ง
ทาง วัดบ้านหนองขาตำบลหนองเทพอำเภอเมืองนารายณ์
เออ โอ้ยคือเป็นตะกี้ลิขสิทธิ์อะ
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านทุกคนเหลืออีกเวลา ห้านาทีจะถึงเวลาสิบเก้านาฬิกาแล้วเวลาของเราก็ไหลไปเรื่อยๆโยม
ยางหอดบ้านเนี่ย อันนี้ร้านยำแซ่บนะคะ ไม้ละสิบยำฟรีค่ะทุกค
อย่ามูรีบวชาโทษภาคจันโสกา
น มาสั่งกันได้นะคะมีเครื่องดื่มมีอะไรหลากหลายค่ะ
โทเอนิจาโมรักเลย
อันนี้ก็จะเป็นร้านสายใหม่สายไหมค่ะ
ที่เรา เราตั้งใจ ในกับคำกรอนที่ เขียนไว้ว่าชีวิตมีหากเราที่เคย่ที่ทำเกี่ยวกับชีวิตมีผล
นี่ บรรยากาศโน นโอ้เยอะมาก
บนจะนำพายุติชีวิตคน
บรรยากาศปลาโป่งปลาอะไรก็มีค่ะพี่น้องคะแต่ว่าอย่างที่ลิขสิทธิ์ค่ะ
เมื่อเราเดินทางใจได้ทุกทาง
ไปหายาข้างหน้าดีกว่า
ก็เราท่านทั้งหลายอย่าประมาท
สวัสดีน้องขวัญค่
อย่าได้คลาดจากกอง
หาผ
ะ
การ
ลไม้
พระเอก
พิจาร
ไม่มีเลย
ดาวรุ่ง
ณา
พี่โม
ผลไม้เหรอ
ให้ทานรักษาศีล
อยากกินผลไม้ครับ
เห็นอยู่นะเท่าไหร่วะ
ภาวนา
มีแต่มะม่วง
ก็ให้ทุกท่าน
ใช่ไหม
มาร่วมบุญด้วยกันนะ อนุโมทนาบุญด้วยกันในกาลครั้งนี้อาตมาเป็นกระบอกเสียงให้ท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันกองบุญกองการกุศลของเรานี่มาปิดทอง
แม่ ขวัญเท่ายางมากขึ้นดับเทพ
รูปพระพุทธรูปหลวงพ่อเพชรโยมในใคร
ใครมาแล้วก็
ไม่เคยเห็นพระพุทธรูปหลวงพ่อเพชร
มาร่วม อนุโมทนาทำบุญกันได้นะคะ
ก็ขอ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น
เจริญพรให้ญาติโยมมานะโยมนะ
ถวายสังฆทานเนี่ย
แล้วก็ญาติโยมที่อยากจะปิดทอง
ถวายสังฆทานนะคะ
หลวงพ่อเพชรก็ขอเรียนเชิญเจริญพรได้
ฝั่งนี้จะเป็น โฉนดที่ดินแล้วก็
ญาติโยมอยากจะปิดทอง
ใครที่
ก็เรียกว่าปิดทอง
ไม่มีเงินไม่มีเงินน้อยหรือหรือว่าไม่มีเงินสดก็สามารถที่จะแลกได้นะคะ
เจดีย์จำลอง ญาติโยมก็สามารถที่จะ
นี่ โฉนดที่ดินนะคะ
ร่วมบุญปิดทองได้นะโยมนะ
รวมทำบุญนะคะ
ร่วมโมทนาบุญด้วยกันในคราวครั้งนี้
บูชาแผ่นทองดอกไม้ธูปเทียนค่ะพี่น้อง
ถือว่าเราท่านทั้งหลายมีโอกาสแล้วก็ขอ
บรรยากาศหน้างานวันนี้นะคะ
เรียนเชิญเจริญพรเออเจ้าหน้าที่เสียงนี่ดีแล้วมอนิเตอร์เสียงขนาดนี้แหละเจ้าหน้าที่ใช้ได้ใช้ได้
ใครที่เข้ามาในงานแล้วก็สามารถที่จะ มาร่วมทำบุญได้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้ก่อน
เสียงมอนิเตอร์นี่แหละใช้ได้อย่าไปปรับอีกนะใจเย็นนะ
ฝั่งนี้ก็มีร้านค้านะจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวเสียงหายเพราะว่าวันนี้ โคศกคนเดียว
อ้าว
โคศกคนเดียว
อันนี้ ร้านเครื่องดื่ม
คนเดียวสองวันแล้ว ก็ให้ลูกเดียว
ร้านน้ำร้านน้ำ
ประมาณนี้นะเจ้าหน้าที่นะขอบคุณคุณครู เอส บี ครบบ่เครื่องเสียง เอส บี ครบอนุโมทนาใครอยากติดต่องานเครื่องเสียง เอสบี
อันนี้ก็ร้านยำนะคะคนระยำ
ครบมีทั้งเวทีเครื่องเสียง
คนระยำ
สามารถติดต่อได้
เอ
กับ
อ
ที่เครื่องเสียงที่มี power เจ้าหน้าที่อยู่ตรงนั้นแหละมีป้าย
มาได้สิบทุกอย่างยำฟรีใช่ไหม ยำฟรี อันนี้ก็ร้านปลาหมึกนะคะร้านปลาหมึกย่างนะคะ
เราให้บอกติดต่อได้ ออกงานดังนั้นท่านทั้งหลาย
ทุกคนค่ะ
มีโอกาสแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญพร
<laughs> อ้าวนี่ไงผลไม
ผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนาด้วยกัน
้
ได้ยินได้ฟังท่านทั้งหลายก็ให้เดินทาง
คนน้ำหาผลไม้อยู่ มีอะไรบ้าง มีแตงโม
มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะนะโยมนะมีโอกาสแล้ว ซึ่งเป็นงาน บุญของเราทั้งหลายเขาเรียกว่า
เขาน้ำหาผลไม้ภาษา
พิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศพระครูที่ผู้ช่วยเจ้าวาด วัด พระอารามหลวงชั้นพิเศษ
หน้างานหลากหลายมากค่ะวันนี้พี่น้องค่ะ
ณวัดบ้านหนองขามตำบลหนองเทพอำเภอเมืองนารายณ์จังหวัดสุรินทร์
เน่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  ร้านค้าเรา อ้อมวัดเลยนะคะ
ก็คือท่านพระครูปริยัติธรรมวิจิตรหรือว่าท่านพระอาจารย์มหาบุญ
โอเค
เหตุผลนำกันได้อครูเลยไปบ้านสำโรงเลยยังครูไปบ้านสำโรงเลยยัง โอ้ยเรื่องเรียกว่าโอ้ เดือนงานนี่แหละอาตมาที่ไปโยม โยมคนครู
มาแล้วค่ะ มาเด้อ
หยอดลงก็ได้ ชื่อว่าคุณครูอะไรเนาะร่วมบุญกับ โมทนาบุญเนาะ คุณครูธ พัด
เอา เมื่อกี้ยังเห็นซื้อของตรงนี้
ร่วมบุญปัจจัย
ไปไหนแล้วเร็วจัง
ร่วมบุญ สาธุจากโรงเรียนบ้าน บ้านหนองเทพอนุโมทนา ครูเด็กเล็กอนุโมทนา จากคุณครูด้วยกันร่วมบุญด้วยกันในคราวครั้งนี้ ถือว่าเรามาร่วมบุญด้วยกันเลิกเรียนมาเลยคุณว่าโอ้ไม่ธรรมดา คุณครูก็ได้ไปช่วยงานที่วัด ป่าช้าสำโรงปริวาสเหมือนกัน
ตอนนี้คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าข้างในศาสตร์ปู
ช่วยปลูกผ้าประดับผ้ามาแล้วนะแต่คุณครูมาช่วยทางวัดทางว่า
จะเต็มแล้วนะคะ
นี่นี่คุณครูม่วงหวานคุณครูม่วงหวาน โรงคุณครูจากโรงเรียนบ้านม่วงหวานนี่คุณครูจากโรงเรียนหนองเทศเลย ทำบุญด้วยกันนะอนุโมทนา โมทนาเออดอกไม้ธูปเทียนนะครูนะ
เดี๋ยวสักหน่อยตอนนี้เพราะว่าแต่ว่าศาสตร์เต็มแล้ว
ตามกำลังศรัทธาครูตามกำลังศรัทธา ไม่ได้ตั้งราคาแล้วแต่คุณครูจะทำบุญนะ
ต้องรอสักช่วงทุ่มสองทุ่ม
ตามกำลังศรัทธาด้วยกันถือว่าเราท่านทั้งหลายได้เป็นผู้ที่มีส่วนร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันให้ทำบุญตามกำลังศรัทธานะครูนะ
บรรยากาศด้านนอกเดี๋ยวจะรอสัญญาออกมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่า
คุณครูใจบุญ ใจบุญ
ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็กำลังอาบน้ำอาบท่าอยู่เนาะ
คุณครูใจดี ร่วมทำบุญมา
นะคะเดี๋ยวรออีกสักช่วง
ที่เช้ามีใครสะดวกที่เดินท
สองทุ่มกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
รองรับ
หรือไม่ก็อาจจะหลังสองทุ่มหลังสามทุ่มเดี๋ยวจะออกมาถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่ง
ครูด้วย คุณครูจากโรงเรียนบ้านหนองเทพทำบุญกับคุณครูโรงเรียนบ้านม่วงหวาน
ร้านตามสั่งนี่ขายเบิดมือเบิดเว้นอีกทีตัวนี้
พวกนี้คุณครูก็ว่าเริ่มจะทำบุญ
ขายบ่ได้อยู่เดี๋ยวเศร้าเลยตัวนี้ป้าด
คุณครูก็บอกว่าคุณครูก็ยังสาวนะ
มีคนมาเปลี่ยนมือบ่ละเนี่ย มีคนมาเปลี่ยนมือหรือยังคะ
เปลี่ยนไม่ได้เลย
เปลี่ยนได้เลยป๊าดผัด ผัดตั้งแต่แดดร้อน
รสชาติ รสชาติมาตรฐาน
โอ้ เฮ้ยคุณแม่
มือเดียวเลยค่ะ
อันนี้ผัดตั้งแต่ช่วงบ่ายพี่น้องส่วนตอนนี้เอา เลิศค่ะคุณแม่ขายดีขายดีค่ะ ปังๆนะคะ ร้านตามสั่งคุณใดอยากกินข้าวกินนะก็มาร้านนี้ได้เลยค่ะเอาละสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ